วันนี้เป็นวันเกิดน้องต
แล้วนางไม่ได้จัดูปาร์ตี้มาถึง2
น
ปีอะ บอกเลยว่าทุกคนจะจำนัทไม่ได้
วันนี้เป็นวันเกิดน้องตูน
เอาคุณพี่ทำไปได้เลยนะคะอยากทำอะไรทำไปเลยค่ะไม่ต้องกังวลเลยไฟไหม้ละ
ไฟไหม้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปปาร์ตี้วันเกิดน้องตูนกันนะคะนัทจะรอคอยวันเกิดน้องตูนมากๆเพราะนางอ่ะเป็นแบบ party girl ใช่ปะซึ่งนางไม่ได้จัดปาร์ตี้วันเกิดมาถึง2 ปีแล้วแล้ว2 ปีที่แล้วนะโคตรสนุก แล้วปีเนี้ยน้องตูนมาในธีม เอเลี่ยน
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
พอนึกถึงเอเลี่ยนเนี่ยนัทก็เลยนึกถึงหนังเรื่องนี้ มาเลยค่ะวันนี้ทีมเบื้องหลังเราพร้อมมากช่างทางเอฟเฟกต์เรื่องของชุดเรื่องของ makeup บอกเลยว่าทุกคนจะจำนัทไม่ได้แล้วมันพูดว่าอุ้ยมนุษย์ต่างดาวมีจริงแล้วนางไม่ได้จัดปาร์ตี้มาถึง2 ปีอ่ะอันมานัทบอกเลยนะว่าปาร์ตี้คืนนี้จะต้องเป็นอะไรที่แบบโลกแตกสนุกมากๆรอบที่แล้วเนี่ยก็เต็มจนไปฆ่าเจ้าของงานวันเกิดมาแล้วรอบนี้ก็ต้องฆ่าอีกสิคะจะไปแคร์มันทำไมแค่เจ้าของงานวันเกิดเราก็ต้องเด่นสุดปังสุดแน่นอนนอกจากจะไปฆ่าเจ้าของงานวันเกิดแล้วนะก็จะต้องมีของขวัญให้เขาด้วยเอาจริงๆตั้งใจเลือกให้น้องตูนมากๆเลยนะคะคิดว่าน้องตูนน่าจะชอบของขวัญที่นัทไปเลือกให้มาวันนี้
และของขวัญที่นัทซื้อให้ตูนนะคะก็ต้องเป็นแบรนด์นี้ค่ะกับ Vivienne Westwood ซึ่งนางชอบแบรนด์นี้มากจนแบบเอาไปตั้งเป็นชื่อหมานางเดี๋ยวนี้มาดูกันว่านัทจะได้ของขวัญอะไรให้น้องตูนกันสวยทั้ง3รุ่นเลยเอาไงดีนะ หวังว่าน้องลูกตูนจะชอบของขวัญที่พี่นัทจัดให้นะคะก็คูณไปเลยทั้งกระเป๋าแล้วก็สร้อยรวมกันชัดๆค่ะ ทาดาหวังว่าน้องตูนจะชอบนะคะ
ชาดา และนี่ค่ะชุดของ Nisamanee วันนี้เราก็คือเจ้าหญิงจากเรื่องวาเลเรียนไงแล้วจะบอกว่าชุดนี้ทำยากมากนะคือเป็นการหล่อจากตัวหุ่นพลาสติกไฟเบอร์ก่อนแล้วก็ตัดเฉพาะส่วนแล้วก็เอามาหล่อให้มันเกิดความเป็นแบบ 3D ขึ้นแล้วก็พ่นสีสเปรย์ airbrush อีกแล้วบอกเลยว่าไม่ง่ายนี่ไงพี่นัทจัดเต็มเสมอสำหรับงานวันเกิดน้องตูนนะคะแต่เอาจริงป่ะพูดถึงวันเกิดทีไรนะจะมีความกลัวนะกลัวการถึงวันเกิดจริงๆนะเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราจะรู้สึกโอ๊ยเราอยากถึงวันเกิดมันคือการที่แบบเราโตขึ้นโตขึ้นแต่พอเราเริ่มโตแล้วจริงๆอ่ะเวลาถึงวันเกิดหมายความว่าอายุของเราอ่ะมันน้อยลงน้อยลงไปทุกที นัทเป็นพี่สาวคนโตสุดในแก๊งหิ้วหวีนัทจะชอบโดนพวกมันล้อแบบอีแก่อีแก่อะไรเงี้ยแล้วคือแล้วก็กลัวแก่นึกออกปะยิ่งทำให้นัทต้องดูแลตัวเองอะหนักกว่าทุกคนอาจจะพูดก็พูดหน้าฉันเด็กสุดในแก๊งนะคะถึงฉันจะอายุเยอะสุดก็ตาม งั้นให้คนดูตัดสินเลยว่าใครหน้าเด็กสุดในเดอะแก๊ง <laughs> แต่เคล็ดลับความหน้าเด็กของนานะนะว่าต้องไม่มีฝ้ากระต้องไม่มีรอยดำรอยแดงบนหน้าทำให้หน้าเราดูเด็กแล้วดูช่วงนี้ผิวหน้านะคือไม่มีรอยดำรอยแดงหรือแม้กระทั่งฝ้ากระเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะช่วงนี้นะใช้คู่นี้ค่ะ PrimaNest Birdnest Luminis Anti-Melasma Cream และ Anti Melasma Spot Corrector 2 ขั้นตอนง่ายๆนะคะที่ทำให้ผิวหน้านั้นเนี่ยใสกิ๊กเอาจริงนะ7วันที่แล้วอ่ะนะยังมีรอยแดงตรงนี้แล้วก็รอยดำตรงนี้อยู่เลยเป็นรอยดำจากการกดสิวนะคะแล้วบางทีเนี่ยนัทหลีกเลี่ยงกับการแบบเจอแสงไฟแสงแดดไม่ได้เพราะงานที่นัททำอ่ะทั้งไฟในสตูถ่ายแบบกลางแจ้งทำให้รอยดำจากการกดสิวเนี่ยบางทีมันจะเข้มมากแต่ว่ารอยก็หายไปใน7วันด้วยคู่นี้จาก PrimaNest เลยค่ะหลายคนที่อยากจะให้รอยดำรอยแดงหรือฝ้ากระหายนะคะคิดว่าต้องไปทำหลายขั้นตอนเอาจริงๆง่ายๆเลยหลังล้างหน้านะเราทาเป็น Anti Melasma Cream ทั่วใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะเช้าเย็นแล้วก็ตามด้วย Anti Melasma Spot Corrector แต้มเฉพาะจุดไปเลยที่มีรอยดำหรือว่ารอยแดงแค่นี้ละค่ะปัญหาเรื่องรอยดำรอยแดงเนี่ยก็จะจางลงอย่างรวดเร็วและจริงๆแล้วเนี่ยเขาเน้นเรื่องของฝ้ากระเลยว่าคู่เนี้ยเอาให้ฝ้ากระเนี่ยออกไปจากหน้าได้แพ็กเกจก็น่ารักน่ารักนะคะเนื้อครีมเนี่ยก็เกลี่ยง่ายทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนักหน้าซึมง่ายแบบนี้ส่วนประกอบแน่นมากสารสกัดจากกระบองเพชรฝรั่งเศสและตัวนี้ที่ต้องบอกว่าเด็ดมากๆช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ด้วยค่ะความประทับใจของนัทนะคะกับตัว PrimaNest ที่หลังจากใช้มา7วันนะอย่างแรกเลยคือพวกรอยดำรอยแดงเนี่ยจางลงเร็วมากและอีกหนึ่งอย่างที่นัทประทับใจสุดๆคือไม่ทำให้หน้ารู้สึกว่าแห้งส่วนใหญ่นะคะสกินแคร์ที่ปรับให้สีผิวเราสว่างแบบเร็วๆเนี่ยบางทีจะส่งเอฟเฟกต์ทำให้หน้าแห้งหน้าลอกแต่ว่าคู่นี้นัทไม่มีปัญหาแบบนั้นเลยและตอนนี้นัทก็พร้อมที่จะแต่งลุคเอเลี่ยนสุดแซ่บไปฆ่าเจ้าของงานวันเกิดแล้วค่ะ <laughs> แต่ถ้าใครอยากใช้นะคะก็ติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยไปแต่งหน้าเอฟเฟกต์กันพี่ซาร่านะคะ วันนี้พี่ซาร่าก็จะมาช่วยทำหัวล้านเอฟเฟกต์กับพี่อาร์ตด้วยสวัสดีค่ะ เลิศๆค่ะฝากด้วยนะคะอันนี้ไม่ใช่แป้งโรตีนะทุกคนทำมาจากอะไรนะคะยางพาราเนาะ ที่เราจะไปทำครอบหัวล้านคือตอนนี้หลายคนจะคิดว่านัทแต่งเป็นนางทาสหรือเปล่าด้วยผมไม่ใช่เดี๋ยวเราจะครอบหัวล้านแต่ด้วยความที่เราต้องทำผมหัวทุยแบบนี้เพื่อที่ว่าจะได้โครงลักษณะของหัวกะโหลกว่าแบบมันปูดโปนให้มันผิดจากมนุษย์ธรรมดาจะได้ดูเป็นแบบมนุษย์ต่างดาวเลิศเป็นกาวยิงไปเลย
ปืนเกาได้นะเขามีปืนเกา
อย่าไปกลัว หัวโล้นอย่างเดียวนะมันธรรมดาไปวันนี้นะจะฝังมุกค่ะฟังไม่เห็นค่ะฝังมุกไว้บนหัว โอเคค่ะ ไอเดียก็คือเพิ่มมาว่าเราติดมุกไว้บนหัวนะคะ เหมือนแบบฝังมุกเนาะเราก็จะเอาหัวล้านเนี่ยทับอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้ทรงกะโหลกเนี่ยมันเหมือนปูดๆนูนๆเป็นมนุษย์ต่างดาวมากขึ้นเฮ้ยมันปูดจริงๆด้วย ทาดาตอนนี้ก็คือเริ่มจะแบบไม่ใช่คนแล้วนะคะ ขั้นตอนในการ makeup วันนี้เราจะใช้เป็นแบบ airbrush ทั้งหมดเลยเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไง ความรู้สึกตอนนี้นะทุกคนก็คือเหมือนมีผีเจ้ากรรมนายเวรอะลุมบีบหัวเพราะหัวมันรัดมาก แต่ว่าเราสู้ค่ะ เพื่อคนดูเพื่อยอดวิวเพื่อความปัง ความยากคือเราต้องกั้นหายใจ แบบสุดมาฮะพี่อาร์ต อันนี้ไม่ได้แต่งเป็นโกยเทโยมนะคะ เมื่อ พี่ดอก เราตอนนั้นนะปวดหัวมาก แต่ว่าเราต้องสู้เราต้องปังสุดในงาน ทาดา พร้อมแล้วนะคะสำหรับการไปงานปาร์ตี้วันเกิดน้องตูนในธีมเอเลี่ยน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่านัดเต็มขนาดนี้เนี่ย นอกจากนัดแล้วนะคะ ทุกคนก็จะต้องแต่งมาในธีมเอเลี่ยนด้วย เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าเพื่อนคนดังเซเลบริตี้เน็ตไอดอลดาราต่างๆเนี่ย จะแต่งเอเลี่ยนอะไรกันมาบ้าง กดไลค์กดแชร์ไปกันค่ะ โอ๊ยจะได้คุยไหม Happy birthday to
อุ๊ยพี่นัทลงทุนแบบโกนหัวเลย
Ellie เป็นไงบ้างกับลุควันนี้
สวยม 10 10 10
ฉันจะบอกเลยนะฉันเต็มที่มากฉันฝั่งมุกอะ
เจ็บปะ
ก็เสียวๆอะพี่
พี่นัทไม่ได้เต็มที่หรอกแต่อยากฆ่าเจ้าของงานวันเกิด
รอบที่แล้วเนี่ยก็เต็มจนไปฆ่าเจ้าของงานวันเกิดมาแล้วรอบนี้ก็ต้องฆ่าอีกสิคะจะไปแคร์มันทำไมแค่เจ้าของงานวันเกิด
มันเป็นนิสัยแต่ว่าดีใจ
สะใจ
สะใจ
คาดหวังอะไรจากปาร์ตี้วันเกิดปีนี้บ้างเราจะไม่ได้จัดมา2 ปีฮะ
อุ้ยฉันเป็นเจ้าแม่ปาร์ตี้มากไม่ได้จัดมา2 ปีฉันคิดถึงมากวันนี้คาดหวังว่าพี่นัทจะแก้ผ้าเดินกลับบ้านเหมือนหนู อายคน อายคน
ปีนี้กี่ขวบแล้ว
22ค่ะ
หน้ามึงไปไกลเหมือนกันนะอะถ้า22อะพูดก็พูด
เอาจริงๆอายุ29แล้วว้าย react ใหญ่มาก
แค่จะ30แล้วว่ะ
แก35ค่ะ
อีบอลตบปากมาปาร์ตี้วันเกิดก็ต้องมีของขวัญ
ได้เลย
ดูนะ นี่ไง
แกมีพลังอ่ะ
ฉันเป็นเอเลี่ยน ของแบรนด์เนมยี่ห้อที่หล่อนชอบที่สุด
กับแบรนด์
Vivienne Westwood
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไป unbox หวังว่าหนูจะชอบ
หนูชอบทุกอย่างที่พี่นัททำให้หนูอยู่แล้วก็หนูชอบพี่นัทอ่ะ เอเลี่ยน
พี่หมวยคือ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์เอเลี่ยนอะไรยังไงคะ
วันนี้เกิดมาจากดวงดาวที่ขาดสารอาหารฉะนั้นเอเลี่ยนทุกคนในดวงดาวนี้ต้องพกสารอาหารเป็นของตัวเองค่ะ
อ๋อก็เลยแบบพกถุงน้ำเกลือมาเอง
ใช
มี่อะไรจะอวยพรน้อง alie blackcobra
Happy Birthday นะครับ alie blackcobra นะครับติดตามมาตลอด แล้วก็เห็นทุก journey เลย ไม่ว่าจะเป็น journey ที่ทำงาน journey ที่พัฒนาตัวเองนั่นแหละ journey เป็นกำลังใจให้กับทุก chapter ในชีวิตเลยครับก็ขอให้มีความสุขมากๆเก่งรักเยอะ
เป้ยยังไงวันนี้เอเลี่ยนยังไงนะ
แม่ฉันมาจากดาวเนบิวบิวเดบิล่าเยบิล่าเชียเชียเชียก่อน ปีเนี้ยจะเป็นปีที่ปังๆของมึงเพราะว่ามึงผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนมาเยอะ กาลเวลามันทำให้หนูโตขึ้นหนูมีสติมากขึ้นหลังจากนี้งานจะเข้าปังๆ
น้องเคที่ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นาขอให้งานเยอะๆปังๆหนูก็จะได้เงินเดือนเยอะๆ
แม็กกบัตนะคะ อีแม็กมึงไปกินอะไรมึงเช็ดก่อนมันเลอะปาก
พี่นัทถ้าจะคุยกับฉันคุยกับฉันคนเดียว
มัน
เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เหมือนกันจริงแม่ให้ผู้ชมตัดสินดีกว่า
เออ
สงสาร
ไหนน้องลูกบัสล่ะยังไงวันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไร
มันต้องเป็นนางยั่วอยู่แล้ว cyberpunk เป็น feel
คือบอกเลยนะกูนึกในใจตอนแต่งตัวอยู่ที่บ้าน
อ้าวเล่า
แต่งขนาดนี้ใครไม่มองกูให้มันรู้ไป
กูคงไม่มองมึงแล้วแหละ หนูให้ความสำคัญกับงานวันเกิดมาก
เออ
งานวันเกิดใครอ่ะก็คือหนูจะแต่งเต็มที่เหมือนถ้าพอจะถึงวันเกิดพี่นัทหนูก็แต่งเต็มที่เหมือนกัน
อันนี้ไม่ใช่ bodysuit นะคือนาง paint ตัว
ใช่
ทั้งตัว แฟงกูคิดว่ากูแต่งเต็มสุดในงาน ลืมไปว่ามีคนชื่อแฟงอยู่บนโลกใบนี้ น้องแฟงแต่งเต็มมาก ถ้าถามว่าคนที่สนิทที่สุดในชีวิตตูนคือใคร ไม่ใช่แก๊งหิ้วหวีแต่เป็นผู้หญิงคนนี้ค่ะ น้องชอ
ชอเองค่ะ
ตอนวันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไร
Blac Chyna.
ปังมาก
I love you so much. Happy birthday. มันจะต้องดีขึ้น และทุกอย่างมันก็จะต้อง going up and up.
เลิศ
เลิศ
กะทิยาและดีเจมะตูมค่ะ อันนี้นัดกันมาปะ
เดินเข้ามาเจอเมื่อกี้แบบอยากกลับบ้านเลย
พี่ตูนเป็นพี่หนึ่งในเสี่ยวของฮิวิตที่สนิทที่สุด ขอให้รักกันนานๆรักอยู่นานๆขอให้มีเงินมีงานเยอะๆ
แป๊บนึงในโจทย์เขียนว่า ขอเก๋ๆเปรี้ยวๆเบาๆเห็นแล้วซึ่ง ใหญ่กว่าล้าน
เอาเบา
จริงเหรอทุกคนอะรักมึงมากทุกคนแต่งเต็มมาให้มึงเลยนะ
ไม่มีใครรักกูเลย
ตูนก็เป็นน้องที่รู้จักมาหลายปี แล้วก็เป็นน้องที่น่ารักมาตลอด เวลาตูน down หรือว่าตูนมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะแบบ support ใจน้อง การที่มาปรากฏตัวและจัดเต็มขนาดเนี้ยเพื่อให้ตูนรู้ว่ายังมีพี่มาตูมคนนี้อยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้ตูนทุกเรื่อง
แล้วเวลามาตูม down เนี่ยตูนให้กำลังใจไหม
ตูนไปด่าในทวิตเตอร์ทำไมทำอย่างนั้น
นั่งด้วยได้ไหมคะ แม่มิวกี้ค่ะ ยังไงคะมาในธีมอะไรคะ
เอเลี่ยน
เอเลี่ยนยังไงสวยขนาดนี้
เอเลี่ยนในภาพสวยอะค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วตูนเหมือนเป็นเด็กที่ดูแล จริงๆแล้วก็แรง เหมือนน่ารักนะ
แต่
เฮีย
เฮ้ย
น่ารักน้องเป็นเด็กน่ารักแล้วก็มีสัมมาคารวะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะน้องมีความอ่อนไหวในตัวแล้วก็เป็นคนที่เชื่อเวลาเราเตือนน้องก็จะเชื่อ แล้วเขาก็จะรักพวกพ้อง ก็ขอให้ลูกคุณเจริญเจริญก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานแล้วหวังว่าอเล็กซานเดอร์แวงที่กูซื้อให้อ่ะจะถึงบ้าน
โอเค
Can't deal with this It's making me feel so weak.
กับเซตเอเลี่ยนพ่อแม่ลูก เดี๋ยวนะอันนี้นัดกันมาปะ
ไม่ได้นัดขอให้พี่ตูนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปังๆเฮงๆต่อไปต่อไป ขอให้แม่คนนี้นะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปค่ะ
ก็ขอให้พี่ตูนนะคะ สวยสะพรั่งรักกับเกย์หวานฉ่ำ
เอางี้นะ
ขอให้ไม่อกหัก
ปกติอีเนตี้ก็ตัวเล็กอยู่แล้วแต่ชุดนี้ เหมือนไปมันตัวเล็กเลย เอออินมาด้วยค่ะ
ขอให้มีความสุขมากกว่าเดิมในทุกๆปีให้ปีนี้มีความสุขปีหน้ามีความสุขกว่าเดิมแล้วก็มีสติเริ่มมีสติแล้ว ฉะนั้นจงมีสติต่อไป
ตอนนี้เราดังสุดในกลุ่มมีอะไรจะพูดบ้าง
ก็ฝากทุกคนติดตามเพื่อนๆหนูเลยนะคะมีหลายช่องเลย
มาในธีม metallic
ก็ขอให้เจตูนนะคะแซ่บๆแบบนี้ตลอดไปนะคะงานเข้าเยอะๆปังๆค่ะไข่เยอะๆเกย์เยอะ
เลิศ
ก็ขอให้น้องตูนนะคะ
อาจจะด่าก็ด่าอาจจะพูดก็พูด
ขอให้น้องตูนนะคะตับไตไส้พุงแข็งแรงมีปัญญาแดกเหล้าตลอดไป
แม่หลินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลิเซ่เมจิก
โอ้ my goodness
ถ้าถามว่ากระเทยที่อายุเกินครึ่งร้อยแล้วยังสวยอยู่มีใคร
เลนเซ่ค่ะ ตูนนี่เขาเป็นคนที่เต็มที่มากในเรื่องของการแต่งหน้าเขาเป็นคนที่ทุ่มเทมากนะคะก็ขอให้ปีนี้เป็นปีของตูนแล้วก็ทุกๆปีนะคะสมกับที่นางตั้งใจไว้
เอ๊ะ มันเป็นเอเลี่ยนยังไงเนี่ยอธิบายคอนเซ็ปต์
คือจริงๆแล้วว่าหนูเคยเป็นคนมาก่อนแต่ว่าหนูถูกย้ายดาวไปตอนที่โลกกำลังจะแตกแล้วหนูต้องกลับมาในสภาพที่หนูว่าถูกกลืนกินด้วยความเป็นพลังของเอเลี่ยนไปแล้ว
อ๋อแกหน้าผอมมากเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเป็นเอเลี่ยนดาวแฟต
เลิศ
เอาละแอะแล้ว ดาวมึงแอะไว
มีอะไรจะบอกน้องตูนไหม
Happy New Year
หล่อนเพราะหล่อนอีมึงก็ทำงานวันเกิดอ่ะถึงมากเป็นธีมสงกรานต์อีตูนก็ถึงมากเป็นธีมเอเลี่ยนพี่ว่าพี่เป็นธีมอะไรดี
ไม่ต้องจัดไป ช็อตไปเลยแกว่าไม่จัดไปเลย
ให้ตัวมีความสุขรู้ว่าเหนื่อยแต่วันนี้นะคะมันจะไปสู่จุดสุดยอดของชีวิตค่ะ
รอดขอบคุณนะคะ น้องเพียวค่ะ
สวัสดีค่ะ
และจะบอกว่าที่แปะเนี้ยไม่ใช่เอฟเฟกต์นะเพิ่งทำจมูกมาจริงๆ
แม่รู้ไหม
กี่วัน
7เลย
7 วันแต่ก็มางานที่ตูน
ใช่ตอนแรกว่าจะไม่แต่งหน้าแต่เพื่อนพอชอบอยู่น้อยอีกไม่เต็มที่
ก็เลย
หกตาไปเลย
แค่หกตา เต็มที่มากระดับจักรวาลก็มา น้ำตา
ก็ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆมีเยอะๆ
โทษนะคะ
ขอโทษค่ะ
เต็มมากค่ะอันนี้บินตรงมาจากเกาหลีเพื่อมางานนี้
ใช่แล้วเดี๋ยวบินกลับ
โอ้อันนี้เดียว
ไปด้วยกันไหม
ไม่ไป
อ้าวขอให้ตูนนะคะมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากไม่ต้องคิดเยอะคิดแค่เรื่องที่แบบนาทีนี้ตอนนี้แค่นั้นพอถือว่าสบายใจรวยรวย happy ปังๆ
พี่มิกซี่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้อยากจะเชิดอะไรนะชุดแทงคอ
อันนี้เรามาคล้ายๆกัน
แต่ว่าเจ็บเหมือนกัน
เจ็บเหมือนกันพอกัน
รู้สึกว่าเป็นปีที่เพื่อนโตขึ้นแล้วเพราะปีนี้พี่ตูน29
แล้วเรา
30ก็โตเป็นสาวแล้วก็อวยพรให้พี่ตูนเนี่ยมีเงินมีความมั่นคงอยากให้พี่ตูนทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักที
เป็นห่วงมันเนาะ
ใช่ถ้าใครเห็นพี่ตูนในชีวิตเละๆเทะๆเป็นไอดอลอ่ะเป็นได้แต่เมื่อถึงในช่วงชีวิตหนึ่งก็ควรจะเลิกเป็น แค่นั้น
พูดจากรุ่นพี่
เลิกเป็นสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้าเนาะมีเมียสักคนมีลูกสักสองคน
ขอให้สวยรวยแข็งแรงสร้างสรรค์ตลอดไป
ขอให้ตูนมีความสุขมากๆจริงๆตูนเป็นคนปากร้ายแต่ตูนจิตใจดี
จะบอกอีตูนมันปากหมา
สุดๆแต่ว่ารักเพื่อน
ทุกคนมาจบที่หมาล่าเอแค ลุงกุ๊กยายนนท์ พี่นนท์ตี 3เราทำอะไรกัน
เช็ดหน้าแกล้งๆพี่สาว
ลบนะ ทำไมมึงไม่กลับบ้านเนี่ย
จะนอนนี่พี่แนนไปเกาหลีแล้วนอนห้องพี่แนน
โอเคเมื่อคืนสนุกมากเอาจริงๆเป็นปาร์ตี้วันเกิดที่โหดมากแบบทุกคนแต่งตัวแบบจัดเต็มสุดๆอะไรอย่างเงี้ยน่าชอบมากเลยแนวๆเนี้ยแต่ตอนเนี้ยน่าเริ่มเครียดแล้วเพราะว่าวันเกิดคนต่อไปในแก๊งอ่ะคือวันเกิดนัทแล้วตอนเนี้ยนัทนึกไม่ออกว่าวันเกิดนัทควรจัดธีมอะไรดีฝากทุกคนช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะคะว่าเฮ้ยปาร์ตี้วันเกิดของนัทเนี่ยจะต้องเป็นธีมอะไรถึงจะแบบสนุกไม่แพ้ของเพื่อนๆอย่างของเอใครอย่างของตูนแต่เมื่อคืนหนักมากเราก็แบบแต่งหน้าแบบโหดสุดๆอะเช้ามาก็ยังหน้าใสนะคะด้วย Anti-Melasma Cream นะคะทาได้ทั่วหน้าเลยถ้ามีจุดดำหรือว่าฝ้ากระเฉพาะจุดนะคะก็แต้มเป็นตัวนี้เลยเฉพาะจุดไปเลยค่ะรับรองว่าหน้าใสกิ๊ก